ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ วิถีชีวิตพอเพียงมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาท่งมาท่ามาไฮ่มานาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง น้องหมาโคลากับน้องหมาดุกดิกก็มานำคือเก่าครับ มื้อนี้ว่าสิมาทำความสะอาดศาลาน้อยอยู่สวนนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วคือสิบ่ทันอีกแล้วครับ น้องหมาดุกดิกกับน้องหมาโคลา มื้อนี้เอาขนมมาให้นำครับ เพิ่นแล่นมาสวนแล้วเพิ่นเมื่อยตั๊วพี่น้อง เมื่อยหลาย วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยถือขนมมานำ มาเป็นรางวัลเขานำเนาะ แล่นอุตส่าห์แล่นมาฮอดแล้วก็ เอาลงน้ำลงท่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาขนมให้เขากินนำครับ เป็นรางวัล เพิ่นมาเป็นหมู่ตั๊ว น้องหมาโคลากับน้องหมาดุกดิก มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าล่ะครับ ว่าสิมาทำความสะอาดเฮือนมื้อนี้คือสิบ่ทันละ ฝนมืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งเอาข้าวให้ไก่เรียบร้อยไปว่างหั้น อาหารให้ปลาก็ให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยพาพี่พาน้องเฮามาย่างเลาะฮั้วเลาะสวนนี่ล่ะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนนี่ล่ะครับพี่น้อง เป็นกิจวัตรประจำวันของวิถีชีวิตพอเพียงก็ว่าได้ครับ มาฮั้วมาสวน พี่น้องเฮาก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ มื้อใดก็พามาแต่ฮั้วแต่สวน พามาแต่ท่งแต่ท่า เป็นเรื่องปกติของวิถีชีวิตพอเพียงครับ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปทางพี้ครับ พาพี่พาน้องเขาเลาะมา น้องหมาดุกดิกกะย่างนำครับมื้อนี้ สำรวจ เพิ่นก็สำรวจสวนคือกัน วิถีชีวิตพอเพียงกับพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนคือกัน อันนี้ตัดแต่งกิ่งเขาเรียบร้อยแล้วครับ ตัดแต่งกิ่งเขาจักหน่อยเขาจะได้เกิดยอดให้กินเนาะพี่น้องเนี่ย ตัดไปกินหลายเที่ยวแล้วล่ะครับ ฮอยตัดก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ครับ ต้นผักขา ต้นเว้ามวนเขาเอิ้นผักขาเนาะพี่น้อง กำลังแตกยอดออกมา งามอยู่ครับ ฝนฟ้าตกก็ได้การอยู่ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้สามสี่ต้นห้าต้นก็ โอ้ กินบ่หมดละครับ อันนี้มื้ออื่นจั่งสิตัดเนาะพี่น้องนี่ ยอดกำลังป่งยอดขึ้นมาหลายเติบอยู่ครับ ปลูกไว้ฮั้วไว้สวนนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับ เอาไปลวกกินกับแจ่วก็แซ่บครับ เอาไปเฮ็ดไข่เจียวผักขาก็แซ่บดีคือกันครับพี่น้องนะ กำลังเป็นยอดอุลัวอยู่ครับ วิถีชีวิตพอเพียงเก็บไปแล้วหลายเที่ยวแล้วล่ะ ก็เลยตัดแต่งกิ่งให้เขาแหน่จักหน่อย เขาสิได้ป่งให้อยู่ให้กิน เบิ่งแล้วก็งามดีอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน ปลูกไว้พอจักกี่ต้นแล้วก็ได้การอยู่ครับ จั่งซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย กำลังสิออกยอดเนาะ ผักขา ผักเว้ามวนว่าซั่น เขาเอิ้นผักขา ไทยอีสานบ้านเฮาครับ ทางภาคกลางเขาเอิ้นผักชะอมเนาะ แถวอีสานบ้านเฮาก็ว่าผักขาว่าซั่นครับ นี่แหละครับ ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้บ่หลายดอกครับ ข้างสระปลานี่แหละ ปลูกไว้อยู่สามสี่กอ สามสี่ต้นก็กินบ่หมดแล้วครับพี่น้อง น้องหมาโคลา กินขนมแล้วก็มีแฮงจักหน่อยจักหน่อยก็สิแล่นนำก้นรถเมือบ้านอีกคือเก่าแล้วครับ น้องหมาโคลา เอาอาหารมาให้ปลาเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ชีวิตประจำวันของวิถีชีวิตพอเพียง บ่อนหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ปลาบ่ได้เอาขึ้นมาดนแล้วครับ สิเติบหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ปล่อยลงไปคือจั่งนำเรียนพี่น้องเฮา คลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละครับ ปล่อยลงไปอยู่เติบหนึ่ง ประมาณ 2-3 พันตัว เหลือจักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็สิประมาณ 50-60% ก็เหลือจักพันกว่าตัว โอ้ กินลงไปครับพี่น้องเนี่ย เลี้ยงไว้เนาะ น้ำก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับ หว่านอาหารให้ว่างใดๆนี่แหละพี่น้องเนี่ย ก็บ่อนยุบยับยุบยับอยู่นี่แหละครับ แหเท้าลงไปก็ยกบ่ไหวพุ้นแล้วครับพี่น้อง เนี่ย บ่อนบักใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประมาณครึ่งกิโลเนาะครับเนี่ย ปลานิล ปลาตะเพียน ที่ปล่อยลงไปครับ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับ บรรยากาศครึมๆ บรรยากาศคือยังฝนสิตกอีกแล้วครับพี่น้อง เลาะมาทางนี้จักหน่อยครับพี่น้อง เห็นดอกงามๆนี่บ่ครับ เขาเอิ้นมะระขี้นกเนาะ เนี่ย เหน็บๆในมันไว้มันก็สิเกิดจังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย ก็สิเกิดเท้าเครือไป หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็ได้ เขาเอิ้นว่ามะระขี้นกเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหยังครับ เอิ้นผักไซ ภาษาอีสานเอิ้นผักไซ กำลังเกิดดอกครับพี่น้องเนี่ย จักหน่อยก็ได้เก็บหน่วยกิน ดอกกำลังสิเกิดหลายเติบอยู่ครับ เหน็บในไว้เขาก็สิเกิด สิใหญ่กินจังซี่แหละครับ ฝนตกลงมา เอาแบบง่ายๆ วิถีชีวิตพอเพียงนี่บ่เฮ็ดยากครับ ปลูกพืชไว้นำฮั้วนำสวนเฮาจังซี่ละ ออกมาท่งมาท่าก็มาเก็บไปอยู่ไปกินครับ อันนี้มะระขี้นก ผักไซ ภาษาอีสานเอิ้นผักไซเนาะ ยอดลงมาทางพี้ก็เป็นต้นบักนาว โอ้ ปลูกคะกันไว้นี่แหละครับพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยครับ ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ถัดมาทางพุ้นก็สระปลา โอ้ย สนุกกินเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ เยี่ยวโตมาทางพี้พุ้นเป็นผักขา มืดครับ แนวอยู่แนวกิน ขอแต่ว่าเฮาปลูก เฮาอย่าขี้คร้านปลูกไว้เนาะพี่น้อง ยอดก็กำลังงาม มื้ออื่นยังสิตัดครับพี่น้อง มื้อนี้ค่ำแล้ว ฝนมืดมาอีกแล้วครับ เห็นบรรยากาศงามๆ รอบฮั้วรอบสวนเฮานี่ละ ข้างศาลาน้อยเฮานี่ละครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ สวนน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียง แต่ว่าก็ปลูกไว้หลายอย่าง เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะพี่น้อง ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ